แล้วที่งานที่ครูให้ไว้เป็นหน่วยการเรียนรู้ที่5นะเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายในชีวิตประจำวันนะครับ ตัวที่วัดจะเป็นการควบคุมตัวเองเมื่อใช้ทักษะการเคลื่อนไหวในลักษณะผสมผสานนักเรียนไปด้วยนะ ได้ทั้งแบบอยู่กับที่และเคลื่อนที่นะครับ การเคลื่อนไหวเบื้องต้นนะครับ นักเรียนดูรูปนะในวันหนึ่งหนึ่งนักเรียนต้องใช้ชีวิตประจำวันของนักเรียนนะต้องเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะครับทั้งทำกิจกรรมต่างๆ นะ การเคลื่อนไหวเบื้องต้นคืออะไรนะครับเป็นลักษณะพฤติกรรมทางธรรมชาติของมนุษย์ที่แสดงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง นะครับ เช่นการหมุนการเหวี่ยงแขนการเดินการกระโดดการวิ่งต่างๆทุกอย่างการออกกำลังกายนะครับที่จะนำไปสู่การให้ มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ การพัฒนาการเคลื่อนไหวมีความสำคัญอย่างไรนะการพัฒนาการเคลื่อนไหวก็จะทำให้ร่างกายสามารถปฏิบัติกิจกรรมออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ เป็นการทำอย่างสม่ำเสมอจะให้ มีทักษะในการเคลื่อนไหวที่ดีนะครับเหมือนพวกนักกีฬาที่เขาเล่นกีฬากันนะครับถ้าเขามีการเคลื่อนไหวที่ไม่ดีจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ง่ายนะครับ เรามาดูขั้นตอนการพัฒนาการเคลื่อนไหวนะครับ ก็จะมี 1 มีความมั่นคงและการทรงตัว 2 การทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง 3 การฝึกความอดทน 4 การมีความคล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วตอบโต้ ต่อสิ่งต่างๆได้นะครับ 5 การบังคับกล้ามเนื้อและ 6 ความยืดหยุ่นนะครับ และความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อนะนักเรียนจะดูดังรูปนะครับเรามีการเหวี่ยงแขนงอแขน การงอและเหวี่ยงแขนนะครับการบิดตัวพวกนี้คือการเคลื่อนไหวทั้งนั้นเลยนะครับ มีรูปประกอบให้นะครับ อันที่สองคือการท่านอนเปลี่ยนท่านั่ง นะครับมีการพับงอขางอแขนดันตัวพับลำตัวยกขึ้นนะครับอันนี้คือ ท่าที่สามก็คือการเปลี่ยนจากท่ายืนนะครับ งอขาถีบตัวเหยียดขาตรงส่งตัวให้ลุกขึ้นนั่งให้ได้นะครับนักเรียนลองปฏิบัติดูว่านักเรียนทำได้ไหมนะครับ ท่าที่ 4 เปลี่ยนจากท่าเดิน ก้าวขาแกว่งแขนสลับ ก้าวเท้าเดินนะครับ การเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานในชีวิตประจำวันนะครับ ในนี้จะใน PowerPoint นะครับ จะมี 3 รูปแบบด้วยกัน แต่จริงๆแล้วมันจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ ซึ่งไม่ตรงกับ PowerPoint นะครับ อันแรกคือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ นะครับ เช่นการนั่งกิน การยืนบิดตัว การยืนตรงเคารพธงชาติต่างๆ พวกนี้คือการเคลื่อนไหวในอยู่กับที่ที่เราไม่ต้องไปไหนนะครับ ยืนอยู่เฉยๆนะครับ ไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ ตัวอย่าง การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ยืนบิดลำคอ การนั่งเอามือแตะปลายเท้า นะครับ อันที่สองคือการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ นะครับ คือการเคลื่อนไหวร่างกายจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับ เช่นการเดินไปโรงเรียน การวิ่งออกกำลังกาย การคลานของเด็ก และการกระโดดข้ามรั้วเป็นต้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างมีอะไรบ้าง นะครับ ก็มีการวิ่ง การเดินออกกำลังกายนะครับ อันที่สามการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าการเคลื่อนไหวโดยใช้อุปกรณ์ประกอบนะครับ ก็ต้องมีการเคลื่อนไหวแล้วมีอุปกรณ์เป็นสิ่งที่ ใช้ในการประกอบนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กับที่หรือเคลื่อนที่ก็ตามนะครับ ตัวอย่างเช่นการเคลื่อนไหวด้วยอุปกรณ์ประกอบ เช่น การกระโดดเชือกนะครับ ใบงานนะครับ ครูก็จะให้นักเรียนนะ ฝึกปฏิบัติ ดังที่ครูกล่าวมานะครับ ก็มีการเคลื่อนไหวร่างกายแบบผสมผสานอยู่กับที่นะครับ นักเรียนลองคิดดูว่ามีอะไรบ้าง นอกจากตัวอย่างที่ครูให้มานะครับ นอกจากตัวอย่างที่ครูให้มา นักเรียนก็ เขียนไปเลย 1 2 3 แล้วนักเรียน ไม่ได้ใช้เวลาแค่วันเดียว นักเรียนต้องมีการฝึกให้รู้ เกิดความชำนาญนะครับ แล้วนักเรียนก็ ให้คะแนนตัวเองว่านักเรียนได้เท่าไหร่นะครับ นักเรียนฝึกแล้ว วันที่1วันที่2วันที่3คิดว่าท่านี้ดี นักเรียนก็ให้คะแนนตัวเองว่าท่านี้ดีที่สุดนะครับ อันที่ข้อที่2ก็คือ การเคลื่อนไหวผสมผสานแบบเคลื่อนที่นะครับ มีอะไรบ้าง นักเรียนก็ เขียนลงไปเลย นักเรียนหาอุปกรณ์นะครับ ที่นักเรียนมีภายในบ้านไม่จำเป็นต้องเป็นอุปกรณ์กีฬาอะไรก็ได้ที่อยู่ในบ้าน เช่นอาจเอาวิ่งสลับฟันปลาหาอะไรมาวางนะครับ แล้วก็วิ่งดูนะครับ ฝึกซ้อมดู ฝึกกระโดดดูนักเรียนใช้ท่าอะไรบ้างนะครับ นะอันที่3ก็คือ การเคลื่อนไหวประกอบผสมผสานแบบประกอบอุปกรณ์นะครับ มีอะไรบ้างนักเรียนก็ทำมานะครับไอ้หน่วยการเรียนรู้นี้นะครับนักเรียนไม่ต้องรีบทำนักเรียนสามารถฝึกได้ทุกวัน นะครับเพราะหน่วยการเรียนรู้ อันนี้นะครับจะมีทั้งหมด8แผน8แผนคือนักเรียนต้องฝึกทั้งหมด ถ้านักเรียนมาโรงเรียนนักเรียนจะได้ฝึกทั้งหมด8สัปดาห์แต่นี่นักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนต้องทำเองนะครับ ทำเองทั้ง8สัปดาห์ นะครับ มีใครสงสัยอะไรไหมครับ ใครสงสัยเปิดไมค์ถามได้เลย มีไหม ครูรู้ว่างานนักเรียนเยอะของครูแต่ละคนนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียน นะหาเวลาว่างทำนะในชั่วโมงครูออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน ป้องกันตัวเองนะครับเพราะโรคโควิดมันไม่หายไปง่ายๆนะครับนักเรียนไปตลาดหรือออกจากบ้านนักเรียนต้องสวมแมสนะครับล้างมือบ่อยๆกลับบ้านอาบน้ำ เป็นไปได้ก็อาบน้ำนะครับ ทำความสะอาดร่างกายทุกวันนอนพักผ่อนให้เพียงพอดื่มน้ำเยอะๆนะครับ โอเคนะ นั้นเดี๋ยว นักเรียนก็ทำส่งในกลุ่ม ในอัลบั้มส่งงานก็ได้นะถ้านักเรียนไม่อยากเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มส่งงานให้นักเรียนก็ส่งเข้าไปในอัลบั้มส่งงาน นะครับนักเรียนไม่ต้องส่ง ในอัลบั้มส่วนตัวของครูนะครับเพราะว่า ส่วนตัวของครูมันเยอะนะครับมีนักเรียนทั้งโรงเรียนนะเพราะฉะนั้นนักเรียนส่งมาในกลุ่มเท่านั้นนะครับ โอเคนะลูกเราค่อยเจอกันครั้งหน้าเราอีกทีหนึ่ง นะครับ นักเรียนออกจากกลุ่มได้เลยลูก
สวัสดีหน่อยนะครู
ลูกครูปูกำลังเข้ามาเนี่ยเพิ่งเข้ามาหรือว่า